ยินดีต้อนรับอะไรวะ
กลับเข้ามาสู่เบื้องหลังหอมกลิ่นความรักอี
เจอ เบื้องหลังฮอนกอรักอี
พีหก
พี หก ก็เริ่มต้นด้วยซีนไปงานคริสต์มาส
คุณใหญ่ก็จะมาชวนพ่อจอมไปไปงานคริสต์มาสกันนะเปล่า เพราะว่าพ่อจอมงอนเราอยู่อ่ะแบบจอมงอนอ่ะที่แบบคุณใหญ่ไม่ทำตามที่จอมต้องการอะไรอย่างนี้
อืม
ในเรื่องของการไปช่วยปิกปุก เราก็เลยพาเขาไปไปงานคริสต์มาสก็คือที่ปยุบันบาร์นะครับปยุบันบาร์ก็ภาษาสมัยนี้เราได้ถามพี่ตีพี่ตีก็บอกว่ามันแปลว่าปัจจุบันบาร์อะไรอย่างนี้แปลว่าแบบบาร์ที่แบบค่อนข้างทันสมัยปัจจุบันหน่อยอะไรอย่างนี้
modern modern อ่า
modern อะไรประมาณนั้น
modern
ก็เป็นสิ่งที่เรากับทีมเขียนบทเนี่ยก็เลยสร้างสถานที่นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบว่าออกแบบให้ปัจจุบันบาร์เนี่ยเป็นสถานที่ที่ความหลากหลายเกิดขึ้นในที่ที่นี้เออไม่ว่าจะเป็นตัวละคร ไม่ว่าจะเพศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว หรือไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่ของคนในสมัยนั้น ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่เราอุปโลกขึ้นมานั่นแหละ แต่เรารู้สึกว่าอยากมีมีสถานที่นี้ในในซีรีส์เราเพื่อที่ตอกย้ำความเป็นความหลากหลายของของตัวละครและตัวเรื่องของเรื่องนี้นะครับ ก็ได้เห็น mood ของของมาแล้วเราก็เซตปัจจุบันบาร์เนี่ยเราคือเราเซตมาเลยจากห้องโล่งกว้างๆของสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีโต๊ะมีอะไรต่างๆ ให้ดูเหมือนเป็นบาร์เก่าบาร์ยุโรปในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สวยอีกแล้ว
ใช่
สวยอีกแล้ว แบบหมายถึงว่าแบบเซตออกมาได้มันสวยมาก
บรรยากาศต่างๆเซตดี
สวยมาก แล้วผมชอบมากๆ แต่แต่เขาเข้าใจผิด เขานึกว่าเราไป คุยกันหนุ่งกันหนิงกับเจมส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเขาก็เลยก็เลยสลับกันงอน
สลับกันงอน
กลายเป็นเขางอนแทนนะครับผมก็งงว่าเขางอนอะไร
โอ้ยวาดรูปแค่บรรยากาศแต่รูปมิสเตอร์เจมส์อยู่กลางรูปอันใหญ่ขนาดนี้ใครจะไปเชื่อมันเชื่อไม่ลงหรอก
เออหนวดเฟิร์ม
อะไรอย่างนั้น
เออ
เราก็เลยงอนเขา
แต่
ก็มีเรื่องราวความสัมพันธ์เกิดขึ้นครับระหว่างไม่ว่าตัวใหญ่จอมหรือมิสเตอร์เจมเองที่แอบจะเป็นรักสามเศร้าหน่อยๆแต่เราว่าสุดท้ายแล้วคำตอบของของทั้งหมดก็เราก็จะได้เห็นภายใน อี พี นี้เลยว่าตัวเจมเนี่ยก็รู้สึกชอบจอม
บทคิมเนี่ย ถ้าคนที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่นะ มันจะมันอาจจะถูกติดกับดักความเท่ ความ cool ความ smart ความ smart ความหล่อได้
อืม
แต่คิมเขาไม่ได้ติด พอมันเป็นซีนซันตาคลอสที่เขาต้อง entertain คนปุ๊บอะ
อืมอืมอืม
energy ความ entertain คนมันมาเลย แล้วมันแบบโฮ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 คือ
แล้วเขาโฟลว์มากนะ
เออ คือ คือเขาไม่ห่วงอะคือเขาไม่ห่วงคิด
มันทำให้ไวบ์ของซีนนั้นอ่ะมันแบบสนุกขึ้นเลยจากที่แบบ
ใช่ใช่แล้วมันก็เลยทำให้ตัว ตัวคุณใหญ่รู้สึกไม่พอใจ